สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยากจะมา สาธิตการ กิน น้ำมะพร้าวอ่อนนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์มาจากเมืองไทยนะครับเขาบอกว่าเป็นน้ำมะพร้าว อ่อน 100% นะเป็นมะพร้าวจริงๆนะครับแล้วก็เขาซีลด้วยพลาสติก แล้วก็มาจากประเทศไทย Thailand from Thailand นะครับ แล้วก็วิธีทานมะพร้าวนะครับก็ไม่ยากนะมันจะมีหลอดดูดและจะมี ตัวเขาเรียกว่าตัวฝาปิดข้างบนแต่ความจริงมะพร้าวเนี่ย มันยังไม่ได้เปิดนะฮะแต่ก็เราก็ดึง หลอดดูดที่ออก นะเสร็จแล้วข้างบนนี้อย่าเพิ่งมันเป็นซีลปิด จะมีรูอยู่ตรงนี้แล้วก็ปิดไว้ก่อน นะฮะแล้วก็พออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็กระแทกกับพื้น แรงๆนะฮะพนึงแรงๆนะฮะ พอมันทะลุ มะพร้าวข้างในแล้วเราก็ กลับขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็ดึงขึ้น นะดึงขึ้นแล้วก็ เปิด ข้างบน แล้วก็ เอาหลอดดูดนี่นะฮะ มาเสียบ แทงเข้าไป นะมันก็จะเข้าไปข้างในแล้วก็ โอ้หวานหวานเจี๊ยบเลยนะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ไทยของประเทศไทยของเรานะครับที่ภูมิใจมากทีเดียว นะครับ ก็ น่าสนใจนะครับก็ไม่แพง นะฮะถ้าคิดเป็น เงินดอลลาร์อาจจะไม่แพงนะแต่ว่าที่เป็นเงินไทยก็หลายตังค์อันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่6-7 เหรียญ นะ 6-7 เหรียญนะฮะ ก็คิดเป็นเงินบาทก็100 200เท่าไหร่ 6-7 เหรียญ เอา31คูณเข้าไป 6-7 เหรียญ7ประมาณ200 บาทนะฮะครับก็อยากจะมาให้เราได้ดู เขาเรียกว่านวัตกรรมของการ ทำให้มูลค่าเพิ่มมะพร้าวเมืองไทยเราเป็นมะพร้าวที่ส่งออกไปทั่วโลกเขาก็จะมีการปอกให้เรียบร้อยสวยงามซีลอย่างสวยงาม นะครับเดี๋ยวผมทานแล้วผมก็จะผ่า ข้างในก็จะกินเนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับครับก็น่าสนใจนะครับ ติดตามได้นะครับ มาอเมริกากินนี้